สวัสดีครับ ไปที่ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน AFF มิตซูบิชิอิเล็กทริกครับปีนี้ 2022 นะครับ เป็นการแข่งขันในสาย B เพื่อนัดสุดท้ายเพื่อหา 2 ทีมนั้นเข้ารอบรองชนะเลิศไปเจอกับทีมชาติไทยและก็ทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ วันนี้เป็นคิวของสาย B นะครับ เวียดนามเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเมียนมานะครับ เวียดนามนั้น 3 นัดมี 7 แต้มนะครับ จากการชนะ 2 แล้วก็เสมอ 1 นะครับ ส่วนพม่านั้นนะครับโอ้โหมีแต้มเดียวตกรอบแน่นอนแล้วมาเล่นให้ครบตามโปรแกรมไปงั้นเองนะครับ เวียดนามเล่นในบ้านนะครับ วันนี้นะครับ 2.5 บวก 3 นะครับบังจะไม่ชี้นะครับบังจะไม่ชี้ว่าเวียดนามจะไปถึงไหมหรืออะไรยังไงบังชี้ให้ไปที่สกอร์สูงครับผมสำหรับฟุตบอล AFF Suzuki ครับวันนี้นะครับเวียดนามอาจจะเอาตัวสำรองลงมา rotation นะครับเพราะว่านะครับห่างชั้นกันเกินไปนะครับห่างชั้นกันเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วชี้ไปที่สูงในคู่เวียดนามครับผมนะครับ ส่วนคู่เอกของสาย B เป็นการแย่งกันเข้ารอบระหว่างทีมชาติมาเลเซียนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงคโปร์มาเลเซียนั้นต้องชนะเพียงอย่างเดียวนะครับต้อนรับการมาเยือนของสิงคโปร์ที่3นัดนั้นมี 7 แต้มนะครับจากการชนะ 2 เสมอ 1 ส่วนมาเลเซียนั้น 3 นัดมี 6 แต้มชนะ 2 แพ้ 1 นะครับมาเลเซียได้เปรียบตรงที่เล่นในบ้านนะครับราคานั้นเปิดมาแค่บังคับให้มาเลเซียนั้นชนะลูกเดียวนะครับมาเลเซียเล่นในบ้านไว้ใจได้เสมอนะครับไว้ใจได้เสมอนะครับส่วนสิงคโปร์นั้นก็นะครับเป็นรุ่นใหม่ผลัดใบขึ้นมาแต่ว่าโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับโชว์ฟอร์มได้ดีทีเดียวแต่ว่ามาเยือนนะครับเสือเหลืองในบ้านนะครับเป็นงานยากเลยทีเดียวนะครับสำหรับสายนี้ใครเข้าเป็นที่ 1 ไปเจออินโดใครเข้าเป็นที่ 2 ไปเจอทีมชาติไทยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับบังขอไปที่คู่นี้ เจ้าบ้านมาเลเซียเสือเหลืองจะเปิดบ้านนะครับขย่ำทีมชาติสิงคโปร์นะครับเข้ารอบต่อไปครับผมสวัสดีครับ